สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับครูมดอีกแล้วนะคะวันนี้นะคะครูมดจะพานักเรียนไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการออกน้ำเสียงสูงต่ำท้ายประโยคในภาษาอังกฤษกันนะคะในภาษาอังกฤษเนี่ยการออกเสียงสูงต่ำท้ายประโยคเนี่ยมีชื่อว่า intonation นั่นเองค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่า intonation เนี่ยคืออะไรไปเรียนกันเลยค่ะ intonation นะคะคือการออกน้ำเสียงสูงต่ำในประโยคค่ะซึ่งในภาษาอังกฤษนะคะจะมีโทนเสียงที่แตกต่างกันในการพูดของประโยคนั่นเองค่ะเพื่อให้ผู้พูดนะคะหรือผู้ฟังเนี่ยเข้าใจรสื่ออารมณ์ถึงการที่ต้องการจะสื่อในตอนนั้นนะคะซึ่งมีประเภทของประโยคที่ใช้ในการออกเสียงทั้งหมด3ประเภทดังนี้ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูประเภทของประโยคที่ใช้ในการออกเสียงกันนะคะซึ่งมีทั้งหมด3ประเภทดังนี้ 1. เลยนะคะคือประโยคบอกเล่าทั่วไปค่ะประโยคบอกเล่าทั่วไปคืออะไรนะคะก็คือประโยคที่เราพูดออกมาเลยนะคะที่ไม่ได้มีคําถามไม่ได้มีคําตอบนะคะคือพูดอยากให้เขารู้นะคะตัวอย่างประโยคเช่น I can swim I can swim แปลว่าฉันสามารถว่ายน้ำได้อก็คือบอกเขาไปเลยเขาเรียกว่าประโยคบอกเล่าทั่วไปนะคะต่อมาในรูปแบบประเภทที่สองค่ะคือประโยคคําถามที่ขึ้นต้นด้วย W H question นะคะ W H question ในคลิปที่แล้วเราได้เรียนกันไปแล้วนะคะสามารถกลับไปดูย้อนหลังได้คือคําถามที่ขึ้นต้นด้วย what where when why Who, How นะคะ อ่1 h นะคะสามารถกลับไปเรียนได้นะคะตรงนี้นะคะตัวอย่างประโยคเช่น what can she do what can she do นะคะขึ้นต้นด้วย what เห็นไหมคะ what ก็คือ w h เนี่ยมันเหมือนกันเลยนะคะต่อมาประโยคที่3ค่ะประโยคที่3หรือประเภทที่3นะคะคือประโยคคำถามที่ตอบด้วยตอบด้วยนะคะ yes no question นั่นเองค่ะ ก็คือเป็นคำถามอะแต่ว่ามันต้องตอบด้วย yes หรือ no นะคะตัวอย่างประโยคเช่น Can you play football? Can you play football? นะคะคุณสามารถเล่นฟุตบอลได้ไหมอะเวลาตอบสามารถเล่นได้ก็ตอบว่า yes ถ้าไม่สามารถเล่นได้ก็ตอบว่า no แบบนี้นะคะก็คือเป็นคำถามแหละที่ตอบมาแล้วเป็น yes กับ no เออนะคะมีทั้งหมด3ประเภทนะคะคราวนี้ นักเรียนคงสงสัยว่ามันจะใช้ออกเสียงอย่างไรมันแตกต่างกันอย่างไรไอ้สามประเภทนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาถัดไปกันเลยค่ะก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะว่าแต่ละประโยคเนี่ยต้องออกเสียงเป็นน้ำเสียงอย่างไรนะคะเรามาดูสัญ,ญลักษณ์ในการวิเคราะห์กันก่อนนะคะเผื่อนักเรียนจะนําไปใช้ในการตัดสินใจว่าเอ๊ะจะออกเป็นเสียงสูงหรือเสียงต่ําดีในประโยคนั้นนะคะ,ะดูสัญ,ญลักษณ์แรกก่อนเลยค่ะคือสัญ,ญลักษณ์ขีดตรงแบบนี้นะคะ ก็คือเป็นน้ำเสียงแบบปกตินั่นเองค่ะน้ำเสียงปกตินะคะ2เลยค่ะมาดูข้างล่างนะคะตรงนี้ตรงนี้ก็คือเครื่องหมายลูกศรชี้ขึ้นนะคะจะเป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับเสียงสูงนั่นเองค่ะ,ะถ้าเป็นสูงก็ชี้ขึ้นนะคะต่อมาค่ะอันสุดท้ายนะคะมี3อันเองนะคะก็คือเสียงต่ำนะคะจะเป็นลูกศรชี้ลงนั่นเองนะคะนะมีทั้งหมด3สัญลักษณ์ในการที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะว่าแต่ละประโยคเนี่ย มันจะใช้น้ำเสียงอย่างไรเราจะใช้สัญลักษณ์พวกนี้ไปทดแทนน้ำเสียงของเรากันนะคะเดี๋ยวไปดูเนะะื้อหาถัดไปกันเลยค่ะโอเคนะคะเข้าสูะะ่เนื้อหาเลยนะคะการออกเสียงในรูปแบบของไวยณ์ภาษาอังกฤษนะคะรูปแบบที่1เลยคือการออกเสียงแบบปกตินั่นเองนะคะเนี่ยที่เราได้เรียนไปว่าเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นั่นเองนะคะคือสัญลักษณ์ขีดตรงนะคะใช้ในรูปแบบของประโยคบอกเล่าอ่าเริ่มจะรู้แล้วใช่ไหมว่ามันเอามาใช้กับอะไรนะคะ ตัวยอย่างเช่น she can swim She can swim ประโยคนี้ก็คือผู้หญิงคนนั้นสามารถว่ายน้ำได้นะคะคือเป็นประโยครูปแบบบอกเล่าธรรมดาเราจะใช้น้ำเสียงปกตินั่นเองค่ะนะคะก็คือขีดปึ๊บแบบนี้นะคะนี่ขีดแบบนี้เลยนะคะอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเราจะมาลองให้นักเรียนทดลองอ่านตามครูนะคะในโทนน้ำเสียงปกติ นั่นเองค่ะก็คือไม่มีเสียงสูงเสียงต่ำท้ายประโยคนะคะเป็นน้ำเสียงปกตินั่นเองนะคะ,อะลองทดลองอ่านประโยคต่อไปนี้ค่ะ They can play football They can play football อ่านค่ะอีกรอบค่ะ,ะตรงนี้นะคะเป็นประโยคบอกเล่านั่นเองนะคะนักเรียนจะ ถามว่าคุณครูคะเราจะสังเกตได้ยังไงว่ามันเป็นประโยคบอกเล่าะคะประโยคบอกเล่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นประธานนะคะตามด้วย Ver b เนี่ยคือประโยคบอกเล่านะคะหรือถ้าไม่รู้จริงๆให้ดูที่ตัวนี้ค่ะตัวท้ายประโยคจะมีสัญ,ญลักษณ์ต่างๆใช่ไหมคะเพื่อบอกว่ามันเป็นประโยคอะไรตรงนี้เป็นจุด full stop นะคะคือการจบหนึ่งประโยคนั่นเองนะคะแสดงว่า ประโยคเนี้ยมันคือประโยคบอกเล่าจำไว้ถ้ามีจุด Fu l l stop คือประโยคบอกเล่านะคะให้ใช้สัญลักษณ์นี่เลยขีดแบบนี้นะคะไว้ท้ายประโยคเราจะได้รู้ว่าเสียงมันคือเสียงปกตินั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปดูในรูปแบบที่2กันเลยมาถึงในรูปแบบที่2กันนะคะคือการออกเสียงสูงนั่นเองค่ะ เสียงสูงนะคะสัญลักษณ์ก็คือแบบนี้ค่ะนักเรียนดูนะคะจะเป็นลูกศรขีดขึ้นแบบนี้นะคะ,ะให้แทนเป็นสัญลักษณ์เสียงสูงนั่นเองค่ะใช้อย่างไรมาดูข้างบนกันค่ะใช้กลับประโยคคำตอบที่เป็น yes กับ no นะคะตัวอย่างเช่น can she swim can she swim นะคะลงท้ายประโยคเนี่ยจะเป็นเสียงสูงนะคะเพราะว่า can she swim คือผู้หญิงคนนั้นสามารถว่ายน้ำได้ไหม ถ้าได้ก็ตอบเป็น yes หรือถ้าไม่ได้ก็ตอบเป็น no เห็นไหมคะ,ะแสดงว่าประโยคนี้เป็นประโยคที่ตอบเป็น yes กับ no ใช้เสียงสูงนั่นเองค่ะแต่ก็นะคะคุณครูคะยังจะมีหลายๆประโยคที่ใช้เสียงสูงเช่นเดียวกันนะคะตรงนี้เขาบอกว่าอะไรก็ตามที่มีคำตอบเป็น yes กับ no นะคะจะใช้เสียงสูงนั่นเองค่ะส่วนใหญ่นะคะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกริยาช่วยนะคะเช่น v e r b to be v e r b to do Can นะคะหรืออะไรต่างๆนอกจากนั้นนะคะไปศึกษาต่อได้นะคะเป็นต้นอ่ะคราวนี้เดี๋ยวเรามาทดลองอ่านประโยคต่อไปนี้กันนะคะว่าใช้เสียงสูงอย่างไรคุณครูจะอ่านให้ฟังก่อนแล้วให้เราอ่านตามสองครั้งนะคะเริ่มกันเลย can you dance can you dance อ่านตามค่ะอีกรอบหนึ่งค่ะ Can you dance นะคะก็คือเป็นเสียงสูงนั่นเองค่ะลงท้ายเสียงสูงนะคะเป็นคำถามที่ขึ้นต้นด้วย can มีการตอบเป็น yes กับ no นั่นเองนะคะอ่ะประเภทที่2ผ่านไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูประเภทที่3กัไปเลยมาถึงในรูปแบบของประโยคสุดท้ายนะคะคือประโยคที่3นั่นเองค่ะการออกเสียงต่ำนั่นเองนะคะซึ่งการออกเสียงต่ำเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์แบบนี้ค่ะเป็นลูกศรชี้ลงนะคะ อ่านี่คือการออกเสียงต่ำนั่นเองใช้อย่างไรมาดูกันค่ะใช้กับประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย WH-question นั่นเองค่ะ WH-question ก็จะมี what, where, when, why, who, how แบบนี้เป็นต้นนะคะตัวอย่างประโยคเช่น what can she do what can she do นั่นเองนะคะตรงนี้จะสังเกตว่าท้ายประโยคเนี่ยจะเป็นเสียงต่ำจะแตกต่างกับ Can ขึ้นต้นครั้งที่แล้วใช่ไหมคะอันนั้นจะเป็นการตอบแบบ yes no question แต่อันนี้ขึ้นต้นด้วย w h นะคะจะเป็นเสียงต่ำลงมานั่นเองค่ะเดี๋ยวเราจะมาทดลองอ่านประโยคนี้กันพร้อมกันนะคะแล้วคุณครูจะอ่านให้ฟังก่อนแล้วให้นักเรียนอ่านตามสองรอบเหมือนเดิมนะคะ,ะเริ่มกันเลย w h a t c a n they play w h a t c a n they play อ่านตามคุณครูเลยคะ่ะรอบที่หนึ่ง รอบที่สองค่ะโอเคค่ะเก่งมากเลย w h a t c a n they play นะคะก็คือถามว่าพวกเขาสามารถเล่นอะไรได้บ้างแบบนี้นะคะอ่าก็จะเป็นการถามคำถามแบบไป เปิดจำได้ใช่ไหมอ่าไม่มีการตอบเป็น yes กับ no นะคะก็คือเขาสามารถเล่นอะไรก็ตอบไปได้เลยนะคะใช้เสียงต่ำในการถามนั่นเองพอจะเข้าใจแล้วใช่ไหมคะมีเสียงปกติใช้กับประโยคบอกเล่าเสียงสูงใช้กับประโยคคำถามที่ตอบด,ด้วย yes no แล้วก็เสียงต่ำที่ใช้กับประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย W H question นะคะโอเคถ้าพอจะเริ่มเข้าใจแล้วเดี๋ยวลองไปทำแบบทดสอบกันเลยคะ่ะ ได้เวลาทำแบบฝึกหัดกันแล้วนะคะมาดูคำสั่งกันค่ะคำสั่งเขาบอกว่าให้นักเรียนใส่เครื่องหมายสัญลักษณ์การออกเสียงจากประโยคที่กำหนดให้นั่นเองนะคะซึ่งครูมีมาให้5ข้อนะคะแล้วก็มีประโยคมาให้ด้วยให้นักเรียนเติมเครื่องหมาย3ตัวจำได้ไหมคะมีอะไรบ้าง1เลยคือเครื่องหมายปกติ นะคะสองเสียงสูงแล้วก็เสียงต่ำนั่นเองนะคะ,ะให้นักเรียนใส่ไปในช่องว่างให้ถูกต้องแต่ก่อนอื่นเลยนะคะเราต้องลองทำกันก่อนนะคะโดยก่อนที่จะเฉลยให้นักเรียนไปหยิบปากกาดินสอกระดาษนะคะมาเพื่อเขียนไว้ก่อนเลยนะคะงั้นถ้าคุณครูนับ1-3ถึงให้นักเรียนกด stop แล้วเริ่มทำเลยนะคะ one two, three, stop โอเคค่ะมาเฉลยกันเลยนะคะดูที่ข้อที่หนึ่งค่ะ she can walk she can walk ผู้หญิงคนนั้นสามารถเดินได้นั่นเองนะคะเป็นประโยคอะไรเอ่ยเป็นประโยคบอกเล่านะคะเพราะว่ามีจุดฟู้ส stop ด้วยประโยคบอกเล่าจะใช้นทำเสียงแบบอะไรคะแบบปกตินั่นเองค่ะข้อที่สองค่ะ he can swim he can swim ผู้ชายคนนั้นสามารถว่ายน้ำได้มีจุดฟูลสต็อปอีกแล้วค่ะแถมขึ้นต้นประโยคก็เป็น subject บวก verb ธรรมดาด้วยนะคะตรงนี้ก็ใส่เป็นแบบปกตินั่นเองค่ะข้อที่3นะคะ can they play the guitar can they play the guitar ขึ้นต้นด้วย can นะคะประโยคนี้ก็คือพวกเขาสามารถเล่นกีตาร์ได้ไหมเวลาตอบต้องตอบเป็น yes หรือ No ใช่ไหมคะแล้ว Yes กับ No เนี่ยใช้เสียงสูงหรือเสียงต่ำเอ่ยคำตอบก็คือเสียงสูงนั่นเ,นนเองค่ะ Can they play the guitar Can they play the guitar เห็นไหมคะเสียงสูงนะคะต่อมากอที่4ค่ะ What can she do What can she do นะคะขึ้นต้นด้วย W-H นะคะ,ะขึ้นต้นด้วย W-H ตรงนี้จะแตกต่างกับ Can ก็คือตรงข้ามกันเลยนะคะตรงนี้เป็นสิ่งสูงแสดงว่า W H ต้องเป็นเสียงต่ำนั่นเองค่ะเก่งมากนะคะต่อมาในข้อที่5ค่ะ What can Lisa do What can Lisa do นะคะลิซ่าสามารถทำอะไรได้บ้างเหมือนเดิมเลยมี W H เหมือนกันเห็นไหมคะแสดงว่าข้อนี้จะต้องมีคำตอบที่เหมือนกันก็คือเสียง ต่ำนั่นเองค่ะเย่จบแล้วนะคะเป็นไงบ้างพอเริ่มที่จะเข้าใจใช่ไหมคะใครเข้าใจแล้วนะคะก็สามารถกลับไปฝึกฝนได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็เราก็มีเพียงเท่านี้จบลงไปแล้วนะคะอย่าลืมกดเป็นกำลังใจติดตามช่องครูมดด้วยนะคะแล้วเราจะได้สาระดีๆอะไรเพิ่มเติมอีกมากมายเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ